ก็กราบสวัสดีนะชาวแจ๊สทุกท่านนะฮะ นี่ผมก็จะมาทำการแก้ไขฮะไอ ตัวสวิตช์กระจกนะฮะ คือบางทีในกรณีเนี้ยมันจะกดขึ้นได้กับไม่ได้นะฮะก็บางทีก็กดขึ้นได้บางทีก็กดลงไม่ได้อย่างเงี้ยฮะ มาดูส่วนของฝั่งคนขับนะฮะมันก็จะคุมทั้งหมด4บานนะฮะ ฝั่งขวานะฮะก็กดขึ้นลงได้ปกติ ฝั่งซ้ายฮะ ขึ้นลงได้ปกติ ด้านหลังนะฮะก็ลงได้ปกติ แต่พอดีปัญหาที่ เจอนะครับ ฝั่งนี้สามารถควบคุมได้นะฮะ เป็นบางทีมันก็จะขึ้นลงไม่ได้นะฮะ และทีเนี้ยปัญหาที่เจอก็คือว่า ฝั่งผู้นั่งโดยสารนะฮะไม่ว่าเป็นฝั่งซ้ายหน้าฝั่งซ้ายหลัง ฝั่งที่ว่านั่งหลังคนขวานะฮะ สวิตช์ไม่ทำงาน ก็เดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายก่อนนะฮะที่ผมเจอปัญหา เราก็จะมาทำการแก้ไขกันนะฮะ มาดูฝั่งซ้ายด้านหน้าคนขับนะฮะ คือตัวนี้ครับกดลงได้นะฮะเดี๋ยวลองกดสาธิตให้ดูนะฮะ นี่ผมจะกดลงนะฮะ เห็นไหมฮะ กดลงนะฮะ แต่ขึ้นไม่ได้ครับ คือตรงนี้ผมอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะฝั่งคนขับก็คือสามารถควบคุมได้ทั้งหมด4บาน แต่ฝั่งที่ว่านั่ง ใกล้ๆคนขับเนี่ยประตูซ้ายนะฮะกดขึ้นไม่ได้นะฮะ ทีแรกผมก็สันนิษฐานว่าเป็นที่มอเตอร์ ลองเช็คดูแล้วฮะเอาไฟต่อตรงที่มอเตอร์ตัวบาน กระจกนะฮะ ผลปรากฏว่ามอเตอร์ไม่เสียนะฮะ แล้วผมก็มาเช็คที่สวิตช์นะฮะ เอาฝั่งด้านหลัง ตัวนี้ครับย้าย เอามาใส่ด้านหน้าผมก็คิดว่าสวิตช์เสียนะฮะ แต่จริงๆสวิตช์ไม่เสียนะครับ นี่ผมก็เลยมาหาสาเหตุอยู่พักหนึ่งฮะก็ไปลองไล่ระบบกล่องระบบฟิวส์ดูอะไรเงี้ย ก็ยังไม่เจอตัวการนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูตรงส่วนแผงควบคุม4บานนี้นะฮะผมเลยสันนิษฐานว่าตัวควบคุมตัวเนี้ย ที่ควบคุมไอตัว สวิตช์กระจกขึ้นลงเนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะ กดฝั่งนี้จะขึ้นลงได้ปกตินะฮะ แต่ฝั่งสวิตช์ฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งคนนั่งจะไม่สามารถคุมขึ้นลงให้ขึ้นได้นะฮะ แต่สามารถกดลงได้ แต่เรามาดูตรงแผงตรงนี้ครับมันสามารถคุมได้4บานปกติ แต่สวิตช์ฝั่งคนที่นั่งครับไม่สามารถกดได้นะฮะกดลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นชุดแผงวงจรของตัวนี้นะครับมันจะมีแผงวงจรของมันอยู่ ให้ทำการแกะและเปิดฝาออกมานะฮะ อันนี้ผมได้แง้มๆออกไว้หน่อยหนึ่งเพื่อให้ เป็นการแกะออกง่ายนะ ออกมามันก็จะประมาณนี้นะฮะ จุดด้านในมันก็จะเป็นแผงควบคุมนะฮะ ตัวบานประตู4บาน ผมเลยสันนิษฐานว่าตัวนี้น่าจะมีปัญหานะฮะ ก็คือว่ากดขึ้นลงได้อะไรได้ปกติ แต่ ฝั่งโน้นนะครับจะกดขึ้นไม่ได้ ก็เลยสันนิษฐานว่านี้ผมก็เลย มั่นใจอะว่ามันน่าจะเป็นชุดแผงควบคุมตัวนี้ครับ ผมก็เลยไปหาซื้อของเก่าเชียงกงมานะฮะ ในราคา500 บาท ก็เดี๋ยวทำการ ลองเปลี่ยนถอดตัวนะฮะ ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็ผมขอสันนิษฐานไว้ว่า คือบางคนนะครับก็บางทีก็เป็นบ้างหายบ้างบางวันก็กดสวิตช์แบบ ฝั่งผู้โดยสารนะฮะก็คือนั่งฝั่งซ้ายหรือว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังแล้วแต่นะฮะถ้าไม่ใช่เป็นฝั่งผู้คนขับ บางวันครับก็กดดีบางวันก็กดขึ้นบางวันก็กดลงบางวันก็กดได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยฮะ ก็ให้สันนิษฐานว่า สวิตช์แผงตรงฝั่งนั่งคนขับครับก็คือจะมีปัญหานะฮะอาการมันก็จะเริ่มออกมา คือสังเกตง่ายๆนะครับ วันใดวันหนึ่งเรานั่งฝั่งซ้ายหน้านะครับยกตัวอย่างนะ นั่งฝั่งซ้ายหน้าบางวันกดขึ้นได้บางวันก็กดลงได้ก็คือปกติ แต่มาเจออีกวันหนึ่งเนี้ยมันก็ กดลงได้แต่ขึ้นไม่ได้นะครับก็คือให้สันนิษฐานเลยครับว่าเป็นที่สวิตช์แผงตรงฝั่งผู้นั่งคนขับนะครับ ก็ไปซื้อเชียงกงเปลี่ยนดูนะฮะ เปลี่ยนนะฮะตัวชุดแผง ประตูนะฮะ4บาน นี่ก็ทำการถอดปลั๊กนะฮะมันก็จะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้ แล้วทำการกดออกมานะฮะ ก็ดึงออกมาก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็แผงตัวเดิมนี้ออกไปนะฮะ เสร็จแล้วก็ทำการใส่นะฮะใส่ตรงเขี้ยวนะฮะ ใส่ผิดทางมันก็ไม่สามารถเข้าได้นะถ้าใส่มันตกเขี้ยว กดเข้าไปฮะ ก็จะออกมาประมาณนี้ ลองกดใส่ลองเปลี่ยนดูนะครับเปลี่ยนไม่ยากครับถ้าเราซื้อของตรงรุ่นนะอันนี้จะเป็นของ Jazz GD นะ นี่ก็ลองทำการกดดูนะฮะ ก็ฝั่งคนขับนะ ขึ้นลงได้ปกตินะฮะ แล้วเราเดี๋ยวไปลอง test กัน เดี๋ยวเราลองไป test กันฝั่งนู้นนะครับ ที่ว่ามีปัญหาก็คือกดลงได้แต่กดขึ้นไม่ได้นะฮะ ก็ส่วนบานนี้นะครับ มันสามารถกดลงได้แต่กดขึ้นไม่ได้นะฮะแต่ทีนี้เราทำการเปลี่ยนแผงสวิตช์ควบคุมฝั่งคนขับไปแล้วนะฮะ ก็มาดูกันครับ ทีแรกกดขึ้นได้นะให้กดลงได้แต่กดขึ้นไม่ได้ฮะ ก็ลองดูนะฮะ อันนี้กดลงได้นะครับ ปุ๊บกดขึ้นนะฮะ อันนี้คือกดขึ้นนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็สามารถกดได้นะฮะ ก็ลองดูนะครับใครเคยเจออาการอย่างผมเนี่ย ผมก็ตามแก้เรื่องสวิตช์ไปแล้ว ก็คิดว่าเป็นที่สวิตช์นะฮะแต่ก็ไม่ใช่นะฮะ คิดว่าเป็นที่มอเตอร์แต่ก็ไม่ใช่นะฮะ ก็เลยไปมองที่จุดแผงวงจรนะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวเก่าของผม นี่ครับตัวที่มีปัญหานะครับเป็นตัวเจ้าปัญหา ก็ลองหาซื้อดูนะครับตาม เชียงกงนะครับเป็นเก่าญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ฮะ อันนี้ผมก็ซื้อแถวบ้านนะฮะตัวละ500 บาทนะฮะ ก็ราคาแต่ละพื้นที่ก็จะไม่น่าเท่ากันนะฮะ ผมก็เลยได้ทำการเปลี่ยนนะฮะ แก้ไขเรียบร้อยนะฮะก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะฮะ แล้วทีนี้ไปดูส่วนของฝั่งคนขับนะฮะ ในแต่ละครั้งเราทำการถอดเปลี่ยนปลั๊กขั้วตัวนี้นะฮะ คือสวิตช์ฝั่งนู้นจะไม่ออโต้นะฮะฝั่งกระจกก็เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้กันนะฮะ ก็อันนี้จะมาดูวิธีการแก้ขึ้นลงออโต้นะฮะ แต่ตอนนี้มันไม่ออโต้นะฮะเรากด1ครั้งนะฮะปกติมันสวิตช์ก็คือฝั่งนั่งคนขับเนี่ยมันจะออโต้ขึ้นลงเองโดยอัตโนมัตินะฮะแต่ตอนนี้มันไม่ออโต้นะฮะเห็นไหมฮะ ขึ้นก็ไม่ออโต้ครับ ลงก็ไม่ออโต้นะ ก็จะมีวิธีการแก้นะฮะ นี่เราก็ลากไปบนสุดไปก่อน คลิปนี้ผมเคยทำสอนไปแล้วนะฮะ อันนี้นะครับอันดับแรกนะครับให้เรากดแช่นะอันนี้จะเป็นวิธีการแก้นะฮะให้เรากดแช่นะครับกดค้างนะเรานับในใจ1 ถึง 5นะฮะ ต้องกดให้มันลงสุดก่อนนะ นับในใจนะ1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็ขึ้นสุดนะครับกดค้างแช่ไว้นะฮะ ก็นับนะครับ1 2 3 4 5นะครับ เราลองทำการกดดูนะฮะ ถ้ายังไม่ได้นะครับก็ทำใหม่นะฮะ1 2 3 4 5ขึ้นครับ ทำจนกว่าได้นะฮะปกติบางทีก็ทำรอบเดียวก็ได้นะ ก็ลองกดดูนะครับ นะฮะ นี่ขึ้นลงได้ปกติแล้วนะฮะอย่างเงี้ย ก็สำหรับตอนติดตั้งใหม่ๆนะฮะบางที มันยังไม่ออโต้นะฮะเราก็ทำวิธีการแก้ประมาณนี้นะฮะ ก็ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะผมมีอะไรก็ผมก็จะมาแบ่งปันให้พี่น้องได้รับชมกันนะฮะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ